ก้อยสาวอีสานหลานพ่อแลสวัสดีจ้ามื้อนี้ก้อยมีเมนูแซ่บๆมาสู่พี่สู่น้องเฮากินอีกแล้วมื้อนี้ก้อยได้หยังเมื่อคืนนี้ฝนตกจ้ะได้ต้มอึ่งเนาะค้างน้ำไปแล้วแม่มาแม่เดี๋ยวเฮาสิใส่ข่าตะไคร้ก่อนเนาะค้างน้ำเดือดๆแล้วเอาแม่ก็มาใส่ปะใส่ลงไปต้มแบบบ้านๆเฮาเลยจ้ะสดน้ำร้อนๆเนาะใส่อึ่งลงไปเปิดไฟแห้งๆอึ่งเผาอึ่งไข่ท้องแหล่ๆจะโลกสวยเลยจ้ะเป็นอาหารเนาะงดดราม่านะจ๊ะผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัยนะจ๊ะคืนนี้ฝนตกแห้งเราก็สิได้กินต้มอึ่งใส่ยอดบักขามอ่อนแม่เอายอดขามมาใส่แม่แม่บอกต้องต้มให้โอ้อึ่งมันน้ำเปื่อยเนาะต้มไว้ให้มันเปื่อยจ้ะเดี๋ยวเราใส่ส้มไปมันสิเปื่อยยากเนาะเดี๋ยวมันเปื่อยก่อนเราก็สิใส่ยอดบักขามเดี๋ยวตอนใส่ยอดบักขามจะมาเบิ่งกันจ้ะใส่ยอดบักขามแล้วก็ปรุงเนาะที่นี่เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันนะจ๊ะมาจ้ะที่นี่ก้อยจะสิใส่เกลือลงไปเนาะใส่เกลือใส่รสดีชอบใส่แป้งนัวจ้ะก้อยถือเองถ่ายเองนะบ่ได้ใส่ขากล้องเองแป้งนัวเสร็จแล้วก้อยก็สิเอายอดบักขามมาใส่จ้ะใส่ยอดบักขามลงไปจ้ะทีนี้พอแล้วนะจ๊ะทีนี้ต้มไว้เนาะเดี๋ยวมันสุกเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันจ้าว่าขาดเหลืออีหยังจ้าแล้วเราค่อยเพิ่มได้นะจ๊ะเนาะเดี๋ยวจังเบิ่งกันจ้ะมาจ้ะทีนี้เดี๋ยวเราสิมาชิมกันก้อยต้มไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเนาะเปื่อยแล้วจ้ะนี่ขาแตกแล้วมามาซิมซิมน้ำน้ำลดลงไปหลายแล้วจ้ะน้ำ อืม บางอย่างแซ่บเลยจ้ะ เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวก็สิ ปรุงแล้วจ้ะเดี๋ยวก็ให้เบิ่งเนาะ เรียบร้อยแล้วจ้ะนี่ ต้มอึ่งต้มอึ่งเนาะ ขาซีกลางโดงกลางด่างเลยเนาะ ไปเดี๋ยวตักใส่ถ้วยเดี๋ยวก้อยสิแบะไข่ให้เบิ่งจ้ะ นี่เรียบร้อยแล้วจ้ะเห็นบ่ น้ำซุปนัวๆเปรี้ยวๆเนาะเปรี้ยวยอดส้มยอดบักขามอ่อน ต้มอึ่งอึ่งไข่ๆเลยนะ มาเลยจ้ะมาเลยจ้ะ แซ่บๆน้ำกันน้ำก้อยเนาะ มาได้โอกาสพอดีเลย มาได้ไปไต่เลยจ้ะซื้อเอากิโลละสองร้อยบาทเนาะชัยภูมิ มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาสดต้มอึ่งน้ำกันจ้ะ ต้มอึ่งไปเปื่อยเลยเนาะไปละจ้ะ ก็ขอขอบคุณจ้ะขอบคุณคนที่กดเข้ามาเบิ่งเนาะขอบคุณสำหรับการกดติดตามจ้ะ ไว้จังใดไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ้ะสวัสดีจ้า